สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมนะครับแป๊ะอ้วนชวนทำกับข้าว นะครับเมนูสำหรับวันนี้นะครับเป็นเมนูง่ายๆสูตรเร่งด่วนอีกแล้ว นะครับเป็นปลานิลทอดราดซีอิ๊วนะครับ เป็นการทอดแบบเร่งด่วนเลยนะครับจะรีบไปทำงานเด็กจะรีบไปโรงเรียนนะครับเราไม่มีเวลาที่จะมาพิถีพิถัน ในการทำน้ำปลาน้ำจิ้ม ราดนู่นราดนี่นะครับเดี๋ยวราดซีอิ๊วทีเดียวจบนะครับแล้วอร่อยนะครับอร่อยมากๆเลยทีเดียว เดี๋ยวลองดูนะครับอันนี้ปลาเราทำความสะอาดแล้วนะครับเดี๋ยวเอาไปทอดนะครับทอดให้สุกให้กรอบนิดๆนะครับ เอาละครับ ลงกระทะเลย ใส่น้ำมันเยอะหน่อยนะครับทอดทีเดียวสองตัวเลยนะครับ เดี๋ยวรอให้น้ำมันเขาร้อนก่อน เอาละครับพอน้ำมันเริ่มร้อนเดี๋ยวเราใส่ปลาเลยนะครับ ปล่อยไว้งั้นก่อนนะครับยังไม่ต้องไปแซะไปแงะอะไรเขานะครับเพราะว่า ช่วงนี้ปลาเขาจะติดกระทะแต่เดี๋ยวพอเขา ความร้อนได้ที่เนื้อหนังเขาหดตัวแล้วเขาจะร่อนเองนะครับ ถ้าไปแซะไปแงะตอนนี้แล้วติดกระทะแน่นอนแล้วครับ เนี่ยนะครับพอปลาเขาเริ่มเซ็ตตัวเข้ามาเขาก็จะร่อนเองเลยนะครับ ไม่ติดกระทะนะครับ กลับข้างนะครับเอาทางครีบนะครับซึ่งเป็นส่วนหนาถ้าเขาอยู่กลางกระทะนะครับส่วนท้องเป็นส่วนที่บางเขาสุกง่ายเอาไว้ริมกระทะนะครับเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ นะครับตอนนี้ปลาก็ ถ้าเราต้องการกินนิ่มๆนะครับก็เนี่ยประมาณนี้ก็ เอาขึ้นได้แล้วนะครับแต่ผมต้องการให้กรอบอีกสักนิดนึงนะครับ เดี๋ยวพลิกอีกด้านนึง ถ้าต้องการกินนิ่มๆก็ช่วงนี้แหละครับขึ้นได้เลยนะครับ ผมอยากให้กรอบอีกสักนิดนึง ให้เตรียมตะแกรงแบบนี้ไว้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาปลาใส่เพื่อให้น้ำมันเขาสะเด็ดลงไปข้างล่างนะครับ แล้วก็เตรียมมันนี้เลย นะครับ ซอสฝาเขียว นะครับ ปลาใกล้จะขึ้นได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเอาใส่ในนี้แล้วเหยาะน้ำซอสลงไปเลย นะครับ นะครับ ตอนนี้ ปลาเราเอาขึ้นนะครับ ขึ้นทีละตัวนะครับ นะพอขึ้นมาแล้วเหยาะเลยนะครับ อย่างนี้เลยนะครับ ความร้อน เขาก็จะซึมซับเอาน้ำซอสนี้เข้าไปอยู่ข้างใน นะครับ เดี๋ยวเขาจะแห้งนะครับ ไม่แฉะ นะครับ เขาจะแห้ง นะครับ เดี๋ยวเอาใส่จาน อย่างนี้เลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเอาอีกตัวหนึ่งขึ้น อย่างไรนะครับ เดี๋ยวก็ปลาทอดราดซีอิ๊วนะครับ เนี่ยความร้อน เขาจะดูดซึมเอาน้ำซีอิ๊วเข้าไปนะครับ ไม่เค็มนะครับ จะไปกินกับข้าวกินกับข้าวต้มจะพอดีเลยล่ะ นะครับ ไม่ต้องเสียเวลาไปทำน้ำจิ้มน้ำราดอะไรนะครับ เร่งด่วนกินได้ทันทีเลยนะครับ จะกรอบๆแล้วก็หอมซีอิ๊ว นะครับซีอิ๊วที่ราดลงไปขณะที่ปลากันมันร้อนๆเนี่ย ทำให้ซีอิ๊วเขาหอมนะครับ นี่เลยนะครับปลา จะเป็นปลานิล จะเป็นปลาสวายหรือจะเป็นปลากระพง จะเป็นปลาอะไรก็ได้นะครับ ทอดแล้วก็ทำแบบนี้นะครับ จะมีรสชาติอร่อยหอม แล้วไม่เสียเวลานะครับเร่งด่วนจะรีบไปทำงานหรือว่าเด็กจะรีบไปโรงเรียนนะครับทำแบบนี้เลยอร่อยด้วยนะครับ ลองทำกันดูนะครับ จะติดใจ เอาละครับ คลิปนี้ถูกใจอย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ